ครับสวัสดีนะครับ มาพบกับช่องแชมป์เซียนปลาอีกเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหวันนี้ มาสำรวจหมายใหม่นะครับแถวบ้านผมเหมือนกันแถวบ้านผมเหมือนเดิมแหมเหมือนกัน เฮ้ มากับเซียนมด เซียนมดพาเข้าหมายนะ ดูหมายนะครับนี่โหทางเข้า ไม่ <laughs> เห็นทางเลยนะ นี่ครับทางเข้าโอ้โห ขี่มอไซค์มานะมอไซค์จอดอยู่ริมถนนฝั่งนู้นเลียบมอเตอร์เวย์ พิกัดก็จะแถวแถวบ่อบึงมารวยนะฮะ บึงมารวยที่มาเคยทำคลิปตกสวายไปครั้งหนึ่งนะครับ พอดีมองมาเห็น มีคนน้าๆเดินเข้ามาตกปลาหาปลากันแถวนี้นะครับก็เลยมาสำรวจดู มีหลายบ่อมากนะครับนี่อันนี้เป็นหมายเราที่เราจะตกอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่เมื่อกี้ที่สำรวจมานะนมด ทั้งแหทั้งข่าย <laughs> ทั้งแหทั้งข่ายครับโอ้โหมีน้าๆเข้ามาเอาดักข่ายกันนะตีไม่ได้นะครับ ก็พอดีเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วมาเจอเหลี่ยมตรงนี้นะครับ
ที่สาธารณะอย่างนี้แหละ
<laughs> นมดบอกที่สาธารณะนะฮะ น้าๆชาวบ้านคนแถวนี้ก็มาหาปลากินกันอยู่นะครับเมื่อกี้ก็มีน้าๆเขาได้ปลานิลไปนะครับเป็นดักข่ายนะ นี่เรามาสำรวจหมายกัน เดินกันเข้ามาอย่างเงี้ยโอ้โห เปียกหมดแล้วครับเนี่ย ขากางเกงใส่บูทมานะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักวันนี้เช้านี้เราก็เลยมา สำรวจหมายดู โอ้โหน้ำมดเราหวดฟาดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะยืนกันตรงนี้กันสองคนนะครับผม <laughs> แบ่งๆที่ไว้ให้มั่งนะ
ได้ได้ได้
ตรงนี้ก็มี น้าๆเขาบอกว่าถ้าโดนก็โดนใหญ่เลยใช่ไหม ตรงนี้ก็ช่อนก็ช่อนใหญ่เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาจากบัวหรือเปล่านะครับตอนนี้
โดนก็โดนใหญ่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ครับเดี๋ยวลองไปดูผลงานกันนะว่าวันนี้จะมีผลงานให้เพื่อนๆดูกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับหมายของเรา เหลี่ยมไม่อยู่แค่นี้นะครับเดินเข้ามาร่วม2 กิโลได้นะ <laughs> เดินเข้ามาร่วม2 กิโลนะครับทางสุดยอดมากครับ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะ ถ่ายช่วงทางที่เราเดินเข้ามาให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นไง <laughs> ลุยกันมาขนาดไหนนะฮะ เราฟาดไปไม้ที่3แล้วนะครับ
กี้กว่าจะกัด ตีไป10กว่าไม้อ่ะ
<laughs> มันต้องตื้อมันต้องตื้อปลาช่อนมันต้องตื้อ
แล้วยิ่งหมายมหาชนด้วย
<laughs>
มันก็จะยาก
หมายมหาชนด้วยเอาไปติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม นี่นะครับ ชุดของผมวันนี้ก็จะเป็น รอกของอาบูกาเซียนะครับ รอบ 6.3 นะครับผมแล้วก็จะเป็นคันของ V-Bass ที่ได้มาจากงานนะครับ V-Bass Fly Boat Sword แควกแควกอะไรนะ <laughs> ยี่ห้อ V-Bass นะครับแต่ไอ้รุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นคัน7ฟุตนะครับ2ท่อน นี่ได้มาสำหรับพกพานะครับผมก็เลยจัดมา ปกติมีท่อนเดียวหมดนะครับวันนี้ถอยมา2ท่อนเอาไว้มาพกพานะครับ ส่วนเวทคันก็จะเป็นเวท8-17นะครับ สายผมใช้จะเป็นสาย PE 1นะฮะ ช็อคหน้าจะเป็นของ V-Bass เหมือนกันนะครับช็อคหน้าจะเป็น V-Bass สาย 30 ปอนด์นะครับ วันนี้เราจะตกแบบเท็กซัสนะครับ กับเหยื่อ หนอนยาง ตะกั่วจะเป็นลูก3 กรัมนะครับผม ไปครับฟาดเบ็ดกันดีกว่านะครับสมมติตีไปหลายไม้แล้ว
เรียกไงเรียกมาให้น้าก่อนเดี๋ยวให้น้าเยอะ
<laughs> อันดับแรกแล้วก็เซตเบรกเซตอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม มานะ ของจริงจะลงแล้ว
ลงไปคู่ในบัว
<laughs> ลงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
น้ำลงก่อนแป๊บนึง
ไม่ไหน
ฮะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปสำรวจเหรอ
เปล่า เคลียร์ของเคลียร์ทางให้นางไงนะ
ข้างหลังอะข้างหลังฟาดออกให้หมดเลย ดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ไม้แรกเหมือนจะโดนเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
ดูฟองดิ มันแยบไปทีนึงเมื่อกี้
บางทีมันกัดแล้วมันนอนนิ่งนะแชมป์เช็คดีๆ เมื่อกี้ยังโดนแม่งกัดนิ่งเลยไม่ว่ายต่อด้วยไม่หนีด้วย
มันแยบไปทีนึงเมื่อกี้
เช็คก่อนเลย
ตีไปแล้วก็ตก ให้เหยื่อตก ถึงพื้นเลยนะครับแล้วค่อยกอกลับมานะครับ กอกระดกยกช้าๆนะครับตาม step ให้เหยื่อมันออก action ของมันนะฮะ เลาะริมผมว่าน่าจะโดนมากกว่าวะนะ เฮ้ยขึ้นจิบอยู่ตรงเนี้ย
เอาดินะขอโทษ
ขึ้นจิบอยู่ริมบัวนะครับเมื่อกี้
ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนเชื่อน้าดิ
โอ้ ข้างล่างค่อนข้างจะเน่าอะ เหยื่อลงไปดำปึ๊ดเลย <laughs> เหยื่อลงไปดำปึ๊ดเลยอะ แต่ไม่มีผลนะครับ ปลาจับที่การสั่นของเหยื่อนะครับ ถ้าจะเป็นเหยื่อใหม่มันก็จะอยู่ที่จิตใจเราใช่ไหม ถ้าเหยื่อใหม่ปลาจะกัดดีนะ
ก็ตกทุนนะ
เฮ้ย กัดแล้วครับผม
วิ่งวะ
ไม่วิ่งว่ะ
เป็นเกียร์หลบก่อนนะตีคันกู
เฮ้ย ดูดิ
บัดปัจจัยแม่งเลย
นี่มีเม็ดขึ้นเห็นป่ะ
ปัจจัยแม่งเลย
โอ้โหเฮ้ย ปลานิลกัดวะวะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ ผมบอกเงี้ยดูแล้วสลิดมี
โอ้โห กัดหลุดนะครับผม
ก็ดีใช่ไหม แต่วนาย
หลุดนะฮะตรงเมื่อกี้ ทำไมเหยื่อมันดำวะนะตีลงไปเนี่ย
โอ้ต้มนึงนั่นน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
ขี้เลนข้างล่างน่าจะเน่ามาก ฮะ
ดูแล้วก็ไม่ธรรมดานะ เป็นที่ของใครมาตรงนี้
ไม่รู้ดินะ ผมก็เพิ่งมาพร้อมนะครั้งแรกเนี่ย
ไม่ได้ว่า ไอ้นี่ไหลไล่เลยนะเนี่ย
สเต็ปแรกเราก็กออย่างเดียวก่อนนะกอลากยาวๆมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตว่ามีปลาจิบหรือคลื่นตรงไหนเราก็ จะ action แบบเขย่าเขย่าหยกหยกอยู่แถวๆนั้นก่อนนะฮะ ให้ปลาช่อนมันจับสัมผัสได้นะฮะแล้วมันก็จะกัดเหยื่อเราง่ายขึ้นนะครับ น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้กัดริมๆเลยเนี่ย
อยู่ริมๆนี่แหละ
หยกๆแถวนี้ก่อนนะ ฝนเพิ่งตกมาเช้าด้วยนะ
อืม
นะดูหลังนะ
ไปเลย
อุ้ย
แชมป์งัดเอาไปเกี่ยวนี่ลงมาหน่อย
ฮะ
ไปเนี่ย
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ บอกเลยกิ่งเนี้ยอาจจะทำให้เสียใจได้
<laughs> เวลาตีเบ็ดก็ดูข้างหลังกันด้วยนะครับเพื่อนๆดูข้างหลังดูข้างบนให้ดีๆนะครับ ถ้าไม่อยากกินหมี่ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่อยาก สายฟู่นะครับ หูน้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ตีไปเลย
เดี๋ยว
ให้อยู่
มาลุ้นกันนะครับจะโดนกันหรือเปล่าวันนี้
ครับไม่ตีเข้า แหลมนู้นวะ
ไหนไหนตรงกลางอ่ะ ได้
ใช้แชมป์ไม่ใช่หรอกตีไม่ถึง
อะไรได้ว่าสตีทเอนะตีไม่ถึงได้ไง
ตัวก๊อป
<laughs>
ผมก๊อปผมมา
นู่นนะตรงกลางนู่นนะ
เดี๋ยวแหลมนู่นน่ะ
แม่นอย่างก็จับวาง
ให้ตีขึ้นไปอีกไม่ให้ตีตรงนั้น
<laughs> ได้เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมีขึ้นจิบด้วยนะไม่รู้ว่าใช่ปลาช่อนหรือเปล่า
แม่นเหมือนเรียนมา เห็นบ่อโล่งๆแหมเมื่อกี้กะว่าจะลงกระดี่แล้วหน่อย เลยเอาเท็กซัสลองไปสำรวจหมายก่อน ติดตะข่าย เดี๋ยวได้มีเลาะทิ้งกันบ้างสักยวงสองยวง
เราก็จะสลับกันตีใช่ไหม <laughs> พื้นที่มีจำกัด
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่
นี่แต่มันขึ้นหลายทีนะข้างริมเนี่ยริมบัว
ไปเปิดหมายไว้แล้ว คนอื่นก็ไปกินนี่ เปิดปุ๊บตะข่ายมาปั๊บ
กัดเหรอ
ตึ๊กตึ๊ก กิ่งบัวเด็
นี่ไง ขยะข้างล่างก็คนเยอะด้วยเนี่ย
ไปหาปลาเค็มบ้านน้าดีกว่า
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้รุ่นนี้ไม่เค็มแล้วนะ
เฮ้ยหน้าหมู่บ้านไม่เค็มแล้วไม่ใส่แล้ว
ไม่เค็มแล้ว
เดี๋ยวถามพี่เติร์ดก่อน
ไม่เค็มแล้วนะเดี๋ยวนี้ขึ้นมันเริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วนะ
โอ้โหเป็นใหญ่เป็นโตกันหมดละ
ใช่
ไม่ธรรมดาเว้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้ข้างหน้าผมก็ว่าน่าจะมีสิทธิ์โดนนะ ข้างหน้า
ข้างหน้าตรงที่ชี้อ่ะ
เออ
ตรงนั้นอ่ะมีตัวอยู่
ตรงที่จอดมอไซค์อ่ะ
ฮัลโหลพี่
นี่นะฮะ ก็จะเป็นทางเดิน ที่เราลุยหมายเข้าไปนะครับผม นี่ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โหเปิดหมายครับ ไม่เห็นทางเดินเลย นี่ฮะ น้ำมดเราไปไหนแล้วเนี่ย มดหายไปกับดงหญ้าแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับบ่อค่อนข้างแบบดิบมากนะฮะ ดิบสุดๆเลยครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ลุยมาขนาดนี้เพื่อนๆต้องกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ลื่นล้มเฉย <laughs> โอ้ย สภาพ
เก็บตาเบ็ดดีๆนะ บ่อนี้บางทีเขาว่าสลิดตัวใหญ่
เหรอ เอาไงเมื่อกี้น้ำมดโดนไปตัวแล้วใช่ไหม นี่อยู่ในกระสอบนะครับน้ำมดโดนไปตัวหนึ่งแล้ว ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ไม่เห็นตอนจังหวะ ไม่เห็นตอนจังหวะน้าวัดไง
ปักปะวะ แหมจะเปิดเวิร์กตรงนี้จริง
เออ
เสียงดังเลยเปิดไป
เปิด ลูกปลาเยอะอะบ่อเนี้ย
คือตะข่ายแม่งล้อมปลามันไม่ออกมา
เออ ตะข่ายดักหมดเลยอ่ะ เสาร์อาทิตย์คนเยอะอย่างที่เขาบอกจริงๆ
ถ้าวันธรรมดามีสิทธิ์รวยแล้ว
นะอย่างเงียบดิ เมื่อกี้ยังเสียงดังอยู่เลยได้ปลา อ๋อ พอผมมานะก็เงียบเนี่ยนะ
ว้าวเงียบไปไหนแล้ว กำลังใช้ความรู้สึกอยู่จับขึ้นใต้น้ำ โอ้โหดูแล้วแจ๋วเลยมันขึ้นเลย ลงก็ดีได้นะมึงเอ้ย
เสี่ยงปะล่ะ ไม่น่าเสี่ยงอะก็ดีลงเนี่ย
แต่ถ้าบอลหลังมันยังได้นะ ตอนแรกว่าจะไปลงกระดี่ข้างหลังบ่อหลังเราแล้วเนี่ย
เราจะรำคาญตัวเองก่อนหรือเปล่า
รำคาญก็กราบนะ คิดอะไรมาก นี่เนี่ย
เฮ้ยยัดเข้
ไม่ถึงหรอก
เกือบถึงข่าย เมื่อข่ายใครดึงแม่งหมดอะ กั้นขวางเหลือเกิน เก่งอีกแล้ว <laughs> พอเขามาก็ขอโทษครับ
เก่งเลยด้วย ติดไปดึงไม่มาเนี่ยโอ้โหเสียดายเหยื่อ ตัวโลกว่ามันกัดทีเสียงดังเลย
เมื่อกี้ถึงโลป่ะ
เห็นไหมใกล้ๆโฟมนะมันขึ้นอยู่นะ โฟม มันขึ้นเบี่ยงขวากันหน่อย
กัดเหรอ
อืม
ย้ายมาอีกหมายนะฮะ ไปที่ไหนก็เจอแต่ข่าย
เหนื่อย
เหลี่ยมสวยอยู่นะครับตรงนี้ เป็นไงมดเหลี่ยมนี้ดีไหม
แจ๋ว
เมื่อกี้พี่ตีอยู่ฝั่งนู้นนะโอ้โหไม่มีช่องเลย
ถึงได้ดีสบายสุดแล้วเนี่ย ขึ้นนู่น
ขึ้นไกลอ่ะ
กระดี่ดิ รออะไรอ่ะ กัดกระดี่ไปถางกระโตอ่ะ
ถามอะไรถามต่อเหรอ
40 บาทเองนะ ถ้ามันกัดกระดี่นะได้ตามกระดี่ผมไง
ฮะ โอ้ เฮ้ยทำไมตรงนี้ยุงเยอะจังวะ
ป่าอะไรวะอ๋อนึกว่าป่า ตกใจหมด
ไปตรงไหนก็เจอแต่คาย
ตะข่ายเขาไม่ใช่ตะข่ายเรา
ใช้ไม้ตายแล้วเหรอ
ภาพอย่างนี้แล้วนะไม่รอแล้ว
กระดี่ต้องเข้าแล้วใช่ไหม หมายตรงนี้ก็จะติดกับ บ่อบึงมารวยแล้วนะครับฝั่งนู้นก็เป็นบ่อบึงมารวยนะครับ ตามมาลุ้นกัน เสี่ยงดูฮะ30 40
อันน่ะอย่างนั้นน่ะขึ้นอยู่น่ะ
นี่เมื่อกี้กัดลูกปลาอยู่นี้
เหลี่ยมดีสุดแล้วตั้งแต่เดินมาได้ตรงเนี้ย